สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับของวันที่สามกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบหกครับเดินทางมาอยู่ที่วัดปู่สามแปดครับ เอฟ ซี เพื่อพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขต่องวดนะครับ งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ บาแนวทางตัวเลขของปู่สามแปด งวดวันที่สิบหกนี่อ่าสิเดินทางไปทิศทางใดครับ เข้ามาไปติดตามน้ำกันครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่สามแปด เอฟ ซี เข้ามาแล้วครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่ได้พลาดครับข่าวสารจากทางช่องนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับเข้าไปกราบนมัสการปู่สามแปดพร้อมๆกันเลยครับ
นั่นอันมาจังซี่
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการครับปู
เออเจริญพร
ปู่
เอาบันปูสิให้โซ่โซ่ตัวใดเนาะค่ะบันนี้
ครับ ผ้า ย้อนหลังปู่
นี่นะปูโซ่สี่ศูนย์ห้า
ครับ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์
ล่างล่างบ่ปูสูตรล่างบ่ค่ะ
ล่างล่างได้สูตรล่างได้
ครับปู่
เออเอาเอาสูตรล่างค่ะ เอฟ ซี
อ่าครับมาเบิ่งน้ำกัน
เบิ่งเด้อนี่เด้อนี่มาสามสองตัวได้อล่างได้อนี่
เออ
หกตัวมาสองตัวแน่นอน
บ่ผิดจะงวดนี่
แม่นหกโหหกตัว
อืม
สามสี่ห้าหกเจ็ดศูนย์หกตัวมาสองตัวล่างนะคะ
บ่ผิดจะงวดเดือนนี้เด้อ
เอา เอฟ ซี เขียนไว้
ย้อน ย้อนหลังให้ เอฟ ซี ฟังกันนะปู่ผมอยากให้ปู่หน้าเว้าให้ เอฟ ซีฟัง
นี่เด้อนี่เด้อ
ครับเอาปู่เอา
ค่ะ
นี่
ย้อนจ้อๆนี่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งออกที่ห้าเจ็ด
ครับ
นี่
ค่ะ
มาสองตัว
โอ
ค่ะ
้
นี่นี่ก็บ่ผิดเดี๋ยวนี้
ครับบ้านนี้
ค่ะปู
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองห้าออกห้าศูนย์
เก้า โอ้
หนึ่งสองสามสี่ ห้าแปดออกหนึ่งห้า เจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสี่ออกเจ็ดศูนย์นี่ปูถือ
เอาครับเอฟ
ได้หลาย
ซี เบิ่งเด้อครับ
ถือลายก็หมด
ถือไล่งวดเจ็ดศูนย์
งวดปูได้
เจ็ดศูนย์
ติปู
หลายๆตัวนี้ปูได้หนัก
เจ็ดศูนย์ นี่งวดนี้ก็ถืออีกนี่ปูถือ สองสามสี่ห้าหกเก้าออกที่หกสี่นี่ ปูก็ถืออีก
อืม เอา เอฟ ซี แคปเอาเด้อค่ะปู
นี่ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ออกศูนย์แปด
สี่ให้เบิ่งนะคะ ค่ะ
แน่นอนอีหลีปู
บ้านนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ ปูเฮ็ดเลขดับบันสิบสี่ตัวเด่นๆเลยปูเฮ็ด
ออกซ้ำที่ปู
อ๋อ
อืม
<laughs> ปูบ่ได้เลยงวดนี้สิบสี่
<laughs>
ครับเอานี่
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสอง ออกห้าแปด
มาอีหลีปูสองตัวทุกรอบเลย
งวดสองตัวเลยเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่ออกที่สี่เจ็ด
มา ใกล้ๆจ่อๆบางนึงหัน
สี่เจ็ดนี่ เห็นบ่ว่างัน
ครับ
ถือบ่ทีบ่แดนคน
แม่นครับปู
อ
บัด
บาดนี้งวดหมู่บ้าน
ืม
สอง
นี่เมื่อก่อน
สองสามสี่ห้าหกเก้าออกเก้าสองนี่
ค่ะ
ปูถือตัวหน่อยๆเลยปูมันหนัก
โอ้โตโตเบาติปู
ตัว
ปูได้เบา
ปูเอาหกสองนี่สามบินสี่บิน
โอ
เทั้งลอตเตอรี่
อืม
้ว่าไงปูเป็นนักหกสองครับ เอฟ ซี เพราะว่าเหตุผลที่ปูปูเบานี่
นี่งวดนี่ เด้องวดนี้เด้อ
เอางวดนี้
ค่ะ
สอง
เอาบ่แม่นนี่ปู
โอ้สามสี่ห้า
สาม
หกเจ็ดศูนย์เอาที่ที่สี่ศูนย์ห้า
นั่น
อ่า
ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ห้าศูนย์ปูบอกเลขล่าง
เออนี่นี่มาเข้านี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อมา
ครับ
ค่ะ
เข้าช่วงนี้
นี่นี่เขามาสูตรสูตรนี้ส้นส้นสูตรนี้แม่นบ่ปู
เออนี่ส้นกันเด้อสี่ศูนย์ห้าศูนย์
ค่ะ
มักเจ็ดมักเจ็ด
ล่าง
มักเจ็ดกับเจ็ดศูนย์เด้อ
ค่ะสี่ศูนย์ห้าศูนย์
ที่ว่าปูปูมักเจ็ดโอ้สี่ศูนย์แล้วกับห้าศูนย์แล้วอยู่นี่
มักสองคู่นี่
สองคู่นี่มีเท่านี้
เอาปูฝากแค่นี้
แต่ว่า แต่ว่าเจ็ดศูนย์ก็จะถิ่มแม่นบ่ปู
อืม อย่าถิ่มเด้อนี่ไพ่ไพ่ประกอบเอาอยู่นี่มาสองตัวแท้อยู่นี่
ค่ะ
เอาเอฟ
ล่างอย่างเดียว
นี่แหละค่ะสูตรถือเก้าสอง
ล่างอย่างเดียว
นี่
อยู่นี่
นี่ละเก้าสองหันนี่
ล่างอย่างเดียว
นี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งปูคอปอกๆครับ มีมาทุกงวดอีดีครับเอฟ
ทุกงวด
ซี นี่ สองตัวมาให้เห็นเลยนี่ งวดที่ มือว่านมือก่อนนี่ครับสองเก้าก็อยู่นี่ งวดสี่เจ็ดก็อยู่นี่ครับ นี่สี่นี่เจ็ด
นี่ปูก็ถือเข้านี่
งวดห้าแปดก็อยู่นี่ครับ โอ้ยแน่นอนเลยปูสูตรปู
งวดที่เจ็ดนี่เจ้คำรอถือปูละเป็นแสน
โอ
โอ้้
ทั้งตำบลคำรอนี่ได้หลาย
สูตรสูตรนี่ที่ปูที่มันถือเป็นแสน
นั่นแล้วนี่แล้ว
โอ
โอ
้
นี่เบิ่ง้เอาเนี่ยประกอบเอาอยู่นี่
ค่ะ
ปูวงกลมไว้แล้วครับเอฟ
ถือแน่นอน
ซี
ถือแน่นอนอยู่นี่
เอฟ ซี เห็นไหมครับ ปูวงกลมไว้ก่อนเลยสี่
ค่ะ
ว่าหันปูก็บอกเขาเจ้าอยู่อันตัวเก้าสองเฮ็ดตัวเบาเขาเจ้าก็เอาเป็นแสนคือเก่า
ศูนย์
โอ้ ถือเป็นแสนอีกคือเก่า
เป็นคือเก่าแล้ว
โอ้ยคือเจ้าก็ถือหลายแท้ปู
น่ะเห็นบ่
ปูบัดนี้เลขบนปูเฮ็ดแล้วไปค่ะนี่
นี่ บนก็ แล้วแหละเนาะนี่ สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้าเท่านี้
โอ้ เดี๋ยวอันหนูขอมาครบบนให้ เอฟ ซี เนี่ยปูอันหกตัวมาบนนี่นะคะ
เนี่ย เนี่ย
นี่นี่นี่ลักสิบบังหันนี่ปูปูซื้อได้บ่หัน หนึ่งสี่นี่ปูซื้อ
อันนี้ลักสิบบนบ่คะนี่ปู
เออลักสิบบนเด้อนี่บ่ผิดจักเที่ยเด้อนี่ก็ได้
สี่กับ สี่กับห้า
สี่กับห้านี่
อืมสิบบนสี่กับห้า
บางหันนี่ศูนย์กับหนึ่ง
ครับปู
ค่ะ
ปูก็ว่าสี่หลักร้อยมันสี่หนึ่งสี่บ่ที่ออกมาครับ
ค่ะ
จะได้จังมาหนึ่งอีกเนาะปู
สิบบน
หนึ่งหนึ่ง
ถ้าถ้ามาเป็นสั้นปูแตกบนล่างเลยครับแตกบนล่างเลยครับปู
โอ้ โอ้ยบ่เด็ดจัดเลย
หลักร้อยงวดนี้ปูได้หยังปู
หกกับหนึ่งก่อน
หลักร้อยหกกับหนึ่งเนาะ
โอ
กับหนึ่ง้
ตำราปูผมเบิ่งผมก็คนขิ้งลูกหยำๆเลยปูจังได๋ยังบ่หลุดอีหลี หกตัวมาให้เห็นสองตัวแน่นอน
จะแม่น บ่บ่ผิดอ่ะ
หลักร้อยหยังกับหกกับหยังกับปู
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่ง
หกกับหนึ่งรักร้อย
เอาเดี๋ยวเอามาครบบนก่อนนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอปูก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ปูเปิดตำราก่อนสักนิด
นี่นี่นี่เด้นี่รักร้อยมัน
โอ้หลักร้อยนะครับสู้
บางหันนี่เด้ปูนี่เก้ากับสี่ปูยี่ว่าเอาสี่อย่างเดียว
ค่ะงวดนี้เอาหยังปูอย่างเดียวปู
อืม
นี่
หกกับ
งวดนี้เอาหกกับหนึ่งเอาหยังปู
ปูก็มัก มักหนึ่งนี่แล้ว
มักหนึ่งว่ะปู
อ่ะมักหนึ่ง
ว่องให้เพิ่นลดน้ำปูมักหนึ่งเอฟซี
มักหนึ่งเด้อ
เรียกเอาก็ได้ดอกค่ะ
เออเรียกเอาได้หกกับหนึ่งเด้อหกกับหนึ่ง
<laughs> ปู ปูว่าเรียกเอาก็ได้เดี๋ยวให้ปูเปิดตำราก่อนเอฟ
หกกับหนึ่ง
ซี เดี๋ยวฉบาสิเอาให้นะคะ เป็นย่างเป็นช็อตไป
ครับ มื้อนี้ปูแสตำราให้เบิ่งคักอีหลีจนขนคิงลุกยามๆ เอฟ ซี มาเบิ่งแล้วโอ้หกตัวมาสองตัวให้เห็นอีหลีล่าง อ่าปูกำลังเปิดตำราครบบนให้เบิ่งอีก ใกล้สิเบิดแล้วตัวนี้ปูสมุดนี่ <laughs> เดี๋ยวสิซื้อมาให้ใหม่ถ้ามันเบิดบอกเด้อ
ที่มันว่าสมมุติกับสอนสอน เออสอน
ซื้อมาอีกเบิดแล้วแม่นบ่ปู
ซอน้อยบ่ปู
เบิดแล้วได้สอน
เออเอาเดี๋ยวหนูซื้อมาให้อีก
นะครับครับเดี๋ยว
สอน
เดี๋ยวหนูไปอันนี้ซื้อมาให้อีกปูปูว่าเบิดแล้วว่าซั่นซื้อเล่มใหญ่ๆมาไว้ให้ปูเพราะปูได้คิดสูตรให้เนาะ เอฟ ซี ปูว่าอั่นปากกาก็เบิดแล้วซั่นเดี๋ยวสิมันมีแต่เมจิกไงล่ะปูตอนนี้มันมันสอดเนาะปูเนาะเอาเมจิกหน่อยคือเก่าเนาะ
มัน มันใหญ่ปวดมันสอดมันตัวใหญ่
เอามีจิกหน่อย
ตัวหน่อยตัวหน่อยรุ่นหน่อย
จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวหนูซื้อมาให้ปูเมจิกหน่อย
รุ่นหน่อย
อันนี้มีติดมาแต่อันสีแดงเอาบ่ปูสีแดง สีแดงมันเขียนมักอยู่บ่มีอยู่สีแดงแต่ว่าสีน้ำเงินบ่มี
สีแดง
มันออกบ่อันนี้ดอกเดี๋ยวหนูซื้อมาให้ใหม่
เอาไม่ปูเพราะเบิดอันนี้
โอ้เลข เด็กน้อยบ่ถือแล้วมันหันมาทีมันถึงไปลักร้อยพ้นไปว่าบ่
สี่ไปหลักร้อยเนาะปูเนาะ
ว่าทีมันถึงมาลักร้อยพ้นเลย
อืมเรียกลูกสาวปูบ่ถือ เดี๋ยวรอเอามาครบบน หกตัวมาสามตัวบนเนาะปู
โอ้ยมันถือที่ศูนย์ห้าศูนย์แล้วเลขศูนย์นี่ก็มาที่ศูนย์ห้าศูนย์อยู่
แม่นบ่ปู
เออเลขล่าง
อือเอาเลขรางสี่ศูนย์ห้าศูนย์นี่แหละค่ะ
สี่ศูนย์ห้าศูนย์คือเก่า
เอฟ ซี
ว่างก็เก้าสอง
อืมมันส้นกันหลายสูตรปูว่า
ค่ะ
มันชนหลายแห่งคือก็หันที่ศูนย์ห้าศูนย์ล่างล่าง
เดียวนี่ โอ้ถือแล้วที่ปู
ค่ะปู
โอ้ขนคิงลูกยางหยาบเว้ยผม
บ่ให้ละเฮ็ดบ่ปู
มันที่บ่ที่หนึ่ง โอ้ยสิบัน
ถ้าถ้าออกถ้าออกหามนี่ยังก็ยังบ่รอดเนาะปู
ตัวได้อยู่เนาะวะ
ปูว่าอั่นมาครบบนว่าละเฮ็ด
เนาะคันหนึ่งสี่หนึ่งนี่
บ่ใช่
ให้ซ้ำนี่ก่อนบ่ปู
เออใช่
เอาเอาหลักสิบกับหลักร้อยไปก่อน
เอ้าอัน หลักหน่วยบนเด้สันปู
ดังในบนมีแปดกับเก้าไปไหม
แปดกับเก้าโอ้หน่วยบนเอา
งานเดี๋ยวไม่เป็น
เอาเอาซ้ำนี่แหละครับไปพิจารณาก่อน
ปูบ่ทันได้เฮ็ดครับ
ค่ะมาครบปูว่ามันบ่ถือแล้วบางนึงมันออกบนมันมีอยู่สี่กับหนึ่งแต่ว่ามันมาหนึ่งหนึ่งว่าซั่น
แม่นคันว่าซั่นแตกบนล่างเลยล่ะปู
แปด กับเก้า
คันเป็นหนึ่งสี่หนึ่งนี่
สี่แปด
หรือหนึ่งหนึ่งสี่นี่ก็ยังได้อีกเนาะปูคันคันคันอยู่ทางหน้าน่ะหนึ่งหนึ่งสี่นั่นก็ยังได้อีก
โอ้ได้ได้เนี่ย เสียดายอยู่ดิ
เออเว้ามาเสีย
ปูมักสี่แปดสี่เก้าเด้อค่ะหลักสิบนี่ปูยืนเก้านะคะ
อ่าก็ถือว่าปู มื้อนี้ปูให้เบิ่งตำราอย่างชัดเจน ย้อนหลังให้
สูตรนี่ละค่ะอย่าลืมเด้อสูตรเลขล่าง
เออ
สูตรถึกเป็นแสน
เป็นแสนเอ่อทั้งทั้ง
นะปู
โอ้หลายงวดเลยเด้
ทั้งตำบลคำเลาะ
หลายงวด
เจ้าถือหลายงวดเลยเด้
อ่าแคปหน้าจอไว้เด้อครับ เป็นแนวทางครับ
สูตรนี่ละค่ะสูตรเงินแสนนะคะนี่
อ่านี่มาให้เห็นทุกรอบนะครับนี่หกตัวมาให้เห็นสองตัวแน่นอน
ค่ะ
แต่ว่าปูวงกลมไว้แล้วครับ ในตำราปูสี่ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ปูวงกลมล่วงหน้าไว้เลย
แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
อืมไม่ใช่ ไม่ใช่
มีเท่านี้มันบ่ปู
ครับปู รอตะครบบนเนาะปู
เดี๋ยวให้ปูเฮ็ดมาครบบุญนะคะรอบหน้าเดี๋ยวก็ฉบาสื่อสมุดกับปากกาเขาไม่ให้ปูอีกก้อนเบิดแล้วนะคะเนาะจังมาเอามาครบบุญเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมาตามให้นะคะอันนี้
ใกล้สิเบิดแล้วซื้อมาให้
ปูปูกับเขียนเขียนสูตรดีเนาะปูเนาะ
โอ้เฮ็ดชัดเจนละเอียดพร้อม
เฮ็ดไว้ให้เอฟ ซี ดีค่ะค่ะ ปูเขียนไว้ชัดเจนพร้อมนะคะ
เอาแคปหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยครับ เอฟ ซี
มีขนาดเดียว
เอา อ่ามีเท่านี้ละปูว่า เอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูนะคะที่
เขียน หกตัวให้เขาเจ้าประกบเอาไปบ่มัก
หกหกตัวประกบเอาเลยนะปูว่ามัก
ถ้าบ่มักที่ปูเน้นให้แม่นบ่ปู
ประกบเอาได้อยู่นี่มาสองตัวแท้
อ่า โอ้เอาคันได้ปูเคาะปอกๆเลย
ค่ะ
เอฟ ซี
หมันค่ะ
มัน ทั้งตำบลครับล้อได้เป็นแสนเนาะปูว่า
โอ้ขนาดปูว่าตัวร่องบอกให้กันไว้เก้าซองก็ถือหลายอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูนะคะที่แบ่งปันแนวทางนะคะให้ เอฟ ซี แฟนคลับท่านช่องนะคะได้มีโชคมีลาภน้ำกันนะคะสาธุค่ะปู
สาธุครับปู
เออเจริญไปโชคดี
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขครับจากปูเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่า บ่มักที่ปูประกบให้ประกบเอาได้ครับ อ่าหกตัวมาให้เห็นสองตัวแน่นอนครับล่างอย่างเดียว นะครับ อ่า เอฟ ซี พิจารณาเอาฝากตอนกัน ครับมือนี้ก็เป็นวันที่สามนะครับถือว่าปูปล่อยต่องวดกันเลยนะครับสามกุมภาพันธ์ครับมือนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ปูว่ามาอีกคือเก่า นะครับเอา สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับโศกๆมันๆลำรวยอยู่ดีมีแห้งทุกทุกท่านไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ